เธอ ไปจุยกันนุยกัน
ไม่เข้ามาสิงเลยล่ะ
ไปจุยกันนุยกันดีฝ่าปะ
ไปเอามาจากไหนคำเนี่ยหนูไม่เคยสอนคำนี้
จุยกันนุย
ใครบอก ใครเขาบอก
มีคนบอกแล้วละกัน
หนูไม่เคยสอนคำนี้
ไปจุยกันนุยกัน
ใครเขาบอกพี่ ใครเขาสอนพี่มา อะไรดีๆมีไม่สอนหรอก
แล้ว แล้วจอยกันนุยแปลว่าอะไร มันแปลว่าอะไรจอยกันนุย
แปลว่าตำส้มตำ
ตำส้มตำไม่เกี่ยวอะไรกับตำส้มตำ
อืม เอ้า อยากกินตำส้มตำก็ไปสั่งแม่ค้าแม่ค้าเอาจอยกระนุยให้หน่อย เออ เอาเผ็ดเอานัวอะไรก็ว่าไป
จอยกันนุย
อะปะ โอ้ลืมสระอะสระ
อัดซอ เธอเธอ สอนเราพูดคำนี้หน่อยสิ คำว่าโค้งอันตรายเป็นภาษาเขมรในเขาพูดยังไงเหรอ
โค้งอันตราย
อ่าฮะ
วีกเป็นตาคลาย
อะไรนะ
วีกเป็นตาคลาย
วีเป็นตะ วีเป็นตะคา
เธอก็อยู่ใกล้แค่นี้เองทำไมเธอจะฟังอะไรไม่รู้เรื่องขนาดนั้นไอ้ไทยกระลืง วีกเป็นตาคลาย
วีเป็นตะคาน
เออคานก็คานเลย
วันนี้ผมเธอหอมเลย หอมนะ
ไม่ใช่หอมแค่ผมนะอย่างอื่นก็หอม ไม่งั้นเธอคงไม่จุมุทุกคืนหรอก เข้ามาสิงเลยไหมเธอจะใกล้ขนาดเนี้ย อัปราสโร
เธอ
อืม
แต่มีอะไรจะถามอ่ะ หมาเป็นภาษาเขมรนี่เขาพูดว่าไงอ่ะ
หมาก็จะแกไง
จะแก
อืม
แล้วแมวเป็นภาษาเขมรล่ะ
แมว
เมียว
อืม
แล้วกระต่ายเป็นภาษาเขมรนี่พูดว่าไง
กระต่าย